ค่ะวันนี้จะมาแนะนำประกันสุขภาพปี 2022 นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยใครดูคลิปนี้ผ่านมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ แนะนำให้วางเป็นแนวนอนค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพให้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะทำไมวันนี้เราจะต้องมาคุยกันเรื่องสุขภาพใหม่หรอคะ เพราะว่าสัญญาประกันสุขภาพเนี่ยคะเราใช้มาตรฐานใหม่กันแล้ว New Health Standard ค่ะมันเป็นยังไงไปดูค่ะ มันก็จะมีในเรื่องของแบ่งเป็นการจ่ายผู้ป่วยในแล้วก็เป็นผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลก็เบิกได้นะคะ เราไปดูการจ่ายกันค่ะ ถ้ากรณีผู้ป่วยในนะคะ ก็จะแบ่งการจ่ายเป็น2อย่างคือแบบวงเงินแล้วก็แบบเหมา ซึ่งการจ่ายแบบเหมานี้ก็แบ่งเป็นอีก2แบบคือเหมาตั้งแต่แบบแรก และแบบที่2คือเหมาแบบมีดีดักนะคะ ส่วนกรณีไม่นอนโรงพยาบาลค่ะ ก็จะมีการจ่ายแบบวงเงิน แบบเหมา แล้วก็เป็น OPD ผู้ป่วยนอกนะคะ ไปดูแบบแรกกันค่ะ แบบแรกคือ Health Fit 99 ค่ะ อันนี้คือกรณีผู้ป่วยในนะคะ ใส่ตามวงเงินค่ะ ค่าห้อง ค่าบริการพยาบาลต่อวันนะ ค่าผ่าตัดเล็ก ค่าผ่าตัดใหญ่ ค่าแพทย์ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะจ่ายตามวงเงินค่ะ ส่วนค่ายากลับบ้านมีวงเงินให้อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ กรณีไม่นอนโรงพยาบาลอันนี้ไม่มีนะคะ ไม่จ่าย แบบที่2เรียกว่า Health Fit Refund ชื่อเต็มๆคือ Health Fit Refund Plus นะคะ กรณีนอนหรือไม่นอนก็จ่ายตามวงเงิน ไม่เคลมมีคืนค่ะ แถมพ่วงด้วย OPD ค่ะ การจ่ายผู้ป่วยในนะคะ จะจ่ายตามวงเงินเหมือนกับ Health Fit 99 ค่ะ ส่วนกรณีไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ ตัวนี้ก็จ่ายตามวงเงิน อะไรบ้างล่ะ เรื่องของค่าล้างไต ฉายรังสี แล้วก็เคมีบำบัดค่ะ เรามาดูที่แถบสีฟ้านะคะ อันนี้คือคลินิกก็เบิกได้ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะคะ ตัวนี้ไปหาหมอที่คลินิกก็สามารถเบิกได้ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าทั้งปีค่ะ ไม่มีการเคลมนะคะ ก็บริษัทคืนเงินให้ในปีถัดไปค่ะ แบบที่3ค่ะ Health Fit Deduct หรือ Health Fit VIP Deduct นะคะ ตัวนี้จ่ายในกรณีที่ผู้ป่วยในค่ะ เป็นแบบเหมาจ่ายนะ แต่ว่ามีความรับผิดชอบส่วนแรกค่ะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของค่าห้อง ค่าบริการพยาบาลต่อวันนะ ส่วนค่าผ่าตัดใหญ่ ค่าแพทย์ ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆ เราจะจ่ายกันแบบเหมา ลองดูนะคะ ค่าผ่าตัดเล็กนะคะ แบบนี้ไม่จ่ายนะ ส่วนค่ายากลับบ้านค่ะ ก็ยังมีวงเงินให้อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ส่วนกรณีไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ไม่จ่ายนะ เรามาดูที่ดอกจันค่ะ มีความรับผิดชอบส่วนแรก 20,000 บาท เพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบประกันที่เบี้ยประกันไม่แพงค่ะ เหมาะกับใครหรอ จะเหมาะกับคนที่มีสวัสดิการในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่อื่นอยู่แล้ว เช่น มีกรมธรรม์ของไทยประกันชีวิตอยู่แล้ว หรือของบริษัทอื่นอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะมีเรื่องของประกันสังคม หรือว่าสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลของบริษัทนะคะ แบบที่ 4 คือ Health Fit DD ค่ะ Health Fit DD ค่ะ ตัวนี้คือจะเป็นการเหมาจ่ายแล้วนะ แล้วก็เป็นหลักล้านค่ะ เราสามารถซื้อ OPD เสริมได้นะ ค่าห้องนะคะยังถูกจำกัดตามวงเงินอยู่ แต่ค่าผ่าตัด ค่าแพทย์ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆค่ะ ตรงนี้จ่ายกันเป็นแบบเหมาๆ แล้วข้อดีคือยาค่ายากลับบ้านค่ะ ตัวนี้เพิ่มให้เป็น 20,000 บาทนะคะ กรณีไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ ตัวนี้ก็จ่ายแบบเหมาค่ะ อะไรล่ะ ก็ค่ะล้างไตฉายรังสี แล้วก็เคมีบำบัด ไม่ถูกจำกัดด้วยวงเงินแล้วนะ แบบที่ 5 ค่ะ คือ Health Fit Ultra ค่ะ ตัวนี้เหมาจ่ายวงเงินสูงสูงกันเลย ค่าห้องนะคะ ตามวงเงินแหละ แต่ว่าค่าผ่าตัด ค่าแพทย์ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะคะ รวมถึงยากลับบ้านค่ะ ไม่ถูกจำกัดแล้วนะ จ่ายกันแบบเหมาๆไปเลย ส่วนกรณีไม่นอนโรงพยาบาลค่ะ ก็จ่ายกันเป็นแบบเหมาเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะล้างไตฉายรังสี แล้วก็เคมีบำบัด เรามาดูที่แถบสีฟ้าด้านล่างกันเลยค่ะ ตัวนี้คลินิกก็เบิกได้ค่ะ รวมถึงค่าทำฟัน ค่าตรวจสุขภาพ ค่าฉีดวัคซีน แล้วก็ค่าแพทย์ทางเลือก ตรงนี้ก็เบิกได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยสรุปนะคะ ไทยประกันมีอยู่ 5 แบบค่ะ คือ Health Fit 99 นะคะ ผู้ป่วยในจ่ายตามวงเงิน Health Fit Refund Plus นอนไม่นอนจ่ายตามวงเงินนะ ไม่เคลมไม่คืน แถมด้วย OPD ค่ะ ส่วนแบบที่ 3 คือ Health Fit VIP Deduct ผู้ป่วยในค่ะ เป็นแบบเหมาจ่ายนะ แต่มีความรับผิดชอบส่วนแรก แบบที่ 4 Health Fit DD นะคะ ตัวนี้เหมาจ่ายหลักล้าน สามารถซื้อ OPD เสริมได้ แบบที่ 5 คือ Health Fit Ultra ค่ะ เหมาจ่ายวงเงินสูงสูงกันเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าคนที่ฟังคลิปนี้ค่ะ อยากจะให้เก็บสุขภาพสำเร็จนะคะ แล้วก็ช่วยคนรอบข้างให้เก็บสุขภาพสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์นี้หรือยิง QR code เพื่อที่จะแอดไลน์แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็เจอกันต่อในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ